ครับสวัสดีครับนะครับ พบกันเช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นรถ บรรทุกนะครับขนาด 4 ตัน 6 ล้อนะครับ ติดตั้ง เครื่องยกแขนตรงนะครับ ขนาด 7 ตันเมตรนะครับ พร้อมกระเช้างานไฟฟ้านะครับจำนวนทั้งหมด 18 คันนะครับ เป็นโครงการจ้างผลิตนะครับ ซึ่งเกิดจากแนวดำรินะครับของท่านผสกโดยที่นะครับนำรถบรรทุกนะครับ T6 นะครับ ซึ่งเป็นบรรทุกแฟลตเบดนะครับ ปี 2008 นะครับ ซึ่งหมดอายุแล้วนะครับ มาดัดแปลงนะครับ ปรับปรุงนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับ ชุดเครนนะครับ พร้อมกระเช้าเข้าไปครับเครนตัวนี้นะครับก็จะเป็นยี่ห้อทาราโน่นะครับ รุ่นนะครับ ZE นะครับซีรีส์300นะครับ ซึ่งรุ่นมันก็เป็น 303 นะครับ ก็คือเป็นเครนขนาด 3 ตันนะครับ 3 ท่อนนะครับ ระยะนะครับยกสูงสุดนะครับของชุดวินนะครับ ก็จะอยู่ที่ 9 เมตรนะครับ ประมาณ 9 เมตรนะครับ กระเช้าเนี่ยจะสูงอยู่ที่ประมาณ 11 เมตรครึ่งลักษณะฟังก์ชันการทำงานนะครับของรถนะครับ จะมีตัวกระบะบรรทุกนะครับ ตามฟังก์ชันหลักเดิมนะครับมีตัวรอกวินนะครับในการยกของนะครับ แล้วก็มาพร้อมกระเช้านะครับ งานไฟฟ้าสามารถรับน้ำหนักได้ไม่น้อยกว่า 200 กิโลนะครับ ซึ่งสามารถนำไปใช้งานนะครับ พวกงานตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ ไหลทางนะครับ งานซ่อมไฟฟ้าแสงสว่างนะครับ งานจราจรนะครับ ไฟจราจร งานซ่อมป้ายนะครับ และงานอื่นๆที่เป็นงานยกทั่วไปนะครับ อุปกรณ์นะครับที่มาพร้อมตัวรถนะครับ ตัวบันไดนะครับที่จะไป ติดตั้งแล้วก็สามารถขึ้นได้อย่างสะดวกนะครับ มี แผ่นนะครับรองเท้าช้างนะครับ2แผ่นนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์พวกเชือกสลิงในการยกนะครับ เครื่องจักรนะครับ ประเภทนี้จะมีทั้งหมด 18 คันนะครับ ซึ่งจะจ่ายไปให้กับสำนักงานทางหลวงนะครับทั้ง 18 ที่นะครับ ซึ่งหน่วยงานที่มีความสนใจก็สามารถที่จะติดต่อเช่าใช้นะครับรถประเภทนี้ได้นะครับ จะมีคลิปนะครับให้ผู้เช่าได้ติดตามก็คือคลิปในการใช้งานนะครับ แล้วก็การบำรุงรักษานะครับ ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ